ก่อนจะเบรกกลับบ้าน ก็จะมานั่งดูผู้ชายล้างรถนะคะ นี่ค่ะ ที่อเมริกานะคะ เขาจะรับจ้างล้างรถตามสถานที่จอดรถต่างๆค่ะ เขาก็จะมาจอดแล้วก็จะมีคนที่ว่าขี้เกียจไปไปร้านล้างรถนะคะ ก็มารับบริการ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะ อยู่ในรถหมดเลย นี่ ก็ประมาณว่าล้างทำความสะอาดทั้งนอกทั้งในมีที่ดูดฝุ่นดูดฝุ่นเสร็จสรรพน้ำเนิ้มมีหมดอยู่ในรถหมดเลยค่ะ เขาก็จะล้างนู่นคันข้างหลังนู่นแต่ไม่กล้าไปส่องใกล้ๆค่ะ กลัวเขาอาย นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ รถต่อคิวอย่างเงี้ยสมมติว่าเรามานั่งกินข้าวแล้วก็ให้เขาล้างรถได้ เสียประมาณยี่สิบดอลลาร์ก็ประมาณหกร้อยบาทนะก็จะล้างทั้งนอกทั้งใน แต่ถ้าเอาแบบแว็กด้วยก็ประมาณห้าสิบบาทมั้งจำไม่ได้